Come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
สวัสดีเพื่อนสมาชิก ช่องโจช็อปนะครับ วันนี้ทางร้านก็ จะมาแนะนำสินค้าที่ทางร้านมีจำหน่าย อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น กล่องอเนกประสงค์ เป็นกล่องสำหรับ ใส่เครื่องมือหรือว่าใส่เอกสาร เจ้าตัวกล่อง ที่ทางร้านมีจำหน่ายนี้มันก็จะเป็น เป็นกล่องอลูมิเนียม กึ่งกึ่งอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมเต็มใบก็จะเป็น คำว่ากึ่งอลูมิเนียมก็คือ พื้นผิวข้างนอกเนี่ย บางตัวมันก็อาจจะหุ้มด้วยอลูมิเนียมทั้งใบ บางตัวก็อาจจะเป็น กรอบอลูมิเนียม ตัว ข้างนอกก็อาจจะเป็น พัสดุ พี วี ซี หรือจะเป็น โครงโครงกล่องก็จะเป็นอลูมิเนียม มันก็จะผสมผสานระหว่างอลูมิเนียมแล้วก็ พี วี ซี นะครับ ส่วนตัวข้างในนี้มันก็จะปุด้วย บางตัวก็อาจจะเป็นฟองน้ำฟองน้ำแข็งๆนะครับ บางตัวก็อาจจะเป็นกำมะหยี่ อันนี้ก็ท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าหรือว่าสินค้าจริงตามเว็บไซต์นะครับ joeshop ทู ดอท คอม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าหรือว่าสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับ อันนี้ ในตัวกล่องนี้มันก็จะมีทั้งแบบ ล็อกธรรมดา เข้าไป ล็อก แบบที่ใช้กุญแจก็มีหรือว่าจะเป็นล็อกแบบรหัส รหัสก็ตั้งรหัสสามารถตั้งรหัสซ้ายขวา อักษรสามตัว ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำการใส่รหัสนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปแล้ว ตั้งรหัสหรือว่าแก้รหัสไม่เป็น คำว่าแก้รหัสนี้หมายถึงว่า สมมติว่าเราตั้ง หนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยเราจะ แก้ไปสี่ ห้า หกเนี้ย เราก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้อง อันนึงต้องควรระวังก็คือต้องจำรหัสให้ดีนะครับส่วนท่านไหนสนใจ กระเป๋า ใส่เอกสารกระเป๋าใส่เครื่องมือก็สามารถติดต่อ หรือว่าสั่งซื้อจากเว็บไซต์ของทางร้านได้นะครับนี่ก็เป็น สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ทางร้านมีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งรหัส นะครับ ตั้งรหัสกัน
อ่าครับมาดูการตั้งรหัสเนาะ อ่าถ้าเราหมุนจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาก็คือซ้ายไปขวามันจะเป็นตัวเปิดใช่ไหมครับ ซ้ายไปขวาเป็นตัวเปิด ถ้าจะตั้งรหัสก็คือดันดันจาก ขวาไปซ้าย ดันไว้นะครับแล้วก็ตั้ง มือหนึ่งดันแล้วก็มือหนึ่งตั้ง แต่การตั้งเนี่ยพี่ต้องต้องถอดสลักสีแดงๆนี้ออกก่อนนะครับ สลักสีแดงๆก็คือใส่ไว้ไม่ให้กันกันไม่ให้ลูกค้าไปตั้ง อ่าแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วก็ดึงสลักออกแล้วก็ตั้งได้เลย นะครับด้านนี้จะเป็นตัวเปิด หมุนเข้าหาตัวด้านนี้ หมุนเข้าหาตัวเป็นตัวตั้ง แค่นั้นเองครับ อ่านี่นะครับเวลาตั้งล็อก ก็คือปกติเราเปิดเราเปิดเราสไลด์มาทางนี้ใช่ไหม เราสไลด์มาทางนี้ อันนี้คือเวลาเปิดปกติ มันจะมีสลักแดงๆอย่างนี้ต้องดึงสลักออกนะครับปกติมันจะขึ้นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ถูกไหมครับ เวลาตั้งล็อกก็คือกดเข้าหาตัว กดเข้าหาอย่างนี้ แล้วก็ตั้ง อ่าสมมติว่าสมมติว่าตอนนี้มันเป็นสองร้อย แล้วก็คืน ตัวนี้คือเป็น สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าสมมติว่าถ้าเราเลื่อนไป อ่า สองสามศูนย์นี่มันก็จะเปิดไม่ได้ อ่าเราจะต้องเป็นสองศูนย์ศูนย์ สองร้อย ใช่ไหมครับส่วนเราจะแก้รหัสเราก็ทำเหมือนกัน แก้รหัสแล้วก็ทำเหมือนกันกดค้างไว้นะครับ อ่าตัวนี้ขึ้นเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อย ก็จะเป็นรหัสศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิม ต้องจำให้ดีนะครับตัวนี้มันจะไม่มี มันจะแก้ไม่ได้ถ้าเรา จำรหัสผิด
ครับถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถเข้าไปดูสินค้าที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าสั่งซื้อ ตามหน้าเว็บไซต์นี้เลยขอบคุณครับผม